สวัสดีค่ะ NAMO วังน้ำเขียวค่ะ วันนี้ NAMO วังน้ำเขียว พาทุกท่านมาชมสวนดอกไม้นะคะ วันนี้ NAMO วังน้ำเขียวขอแนะนำสวนคุณหนูคล้ายวังน้ำเขียวค่ะ ที่นี่จำหน่ายผักสลัดด้วยนะคะ เป็นผักสลัดที่ปลูกเองที่สวนค่ะ ที่สวนคุณหนูคล้ายนะคะ มีน้ำองุ่นสดจากไร่ 100% น้ำสตรอเบอรี่สดค่ะ จำหน่ายเป็นของฝากให้กับนักท่องเที่ยวนะคะ ที่เข้ามาเที่ยวที่สวนคุณหนูคล้ายค่ะ ที่สวนปลูกคะน้าแล้วก็ต้นหอมด้วยนะคะ มีจุดชมวิวนะคะ ขึ้นไปถ่ายรูปข้างบนได้นะคะ วิวสวยมากนะคะ ข้างหลังเป็นภูเขาค่ะ นักท่องเที่ยวที่ต้องการที่จะมาถ่ายรูปนะคะ แล้วก็ได้วิวสวยๆ NAMO วังน้ำเขียวขอแนะนำที่สวนคุณหนูคล้ายค่ะ อยู่ที่หมู่บ้านสุขสมบูรณ์ค่ะ ตำบลไทยสามัคคี อำเภอวังน้ำเขียว จังหวัดนครราชสีมาค่ะ นี่เป็นถนนทางเข้ามานะคะ เข้ามาผ่านหมู่บ้านไทยสามัคคีนะคะ เข้ามาทางหมู่บ้านสุขสมบูรณ์ค่ะ แล้วก็เลี้ยวขวาเข้ามาก่อนถึงผาเก็บตะวันนะคะ อยู่ขวามือนะคะ นี่ยืนถ่ายอยู่ข้างบนนะคะ มีดอกทานตะวันด้วยค่ะ อากาศดีนะคะ วิวสวยนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงนะคะ แดดก็ไม่ค่อยมีค่ะ ลมก็เย็นสบายนะคะ วันนี้ NAMO วังน้ำเขียวพาทุกท่านมาชมสวนดอกไม้ที่สวนคุณหนูคล้าย ที่หมู่บ้านสุขสมบูรณ์นะคะ ตำบลไทยสามัคคี อำเภอวังน้ำเขียว จังหวัดนครราชสีมาค่ะ ให้ชมบรรยากาศนะคะ มีดอกไม้หลากหลายค่ะ ดอกเสี้ยนฝรั่งนะคะ ให้ดูใกล้ๆค่ะ มี3สีค่ะ มีม่วง มีขาว มีชมพูค่ะ บรรยากาศ ในสวนคุณหนูคล้ายค่ะ ที่วังน้ำเขียวนะคะ มีชิงช้านั่งถ่ายรูปนะคะ มีดอกเสี้ยนฝรั่ง ดอกทานตะวัน ชมดอกคอสมอสนะคะ ชมใกล้ๆค่ะ มีหลายสีนะคะ อันนี้ NAMO วังน้ำเขียวพาทุกท่านมา เที่ยวชมสวนดอกไม้ที่สวนคุณหนูคล้ายนะคะ ทุ่งดอกคอสมอสค่ะ ดอกคอสมอสนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ ค่ะสำหรับ NAMO วังน้ำเขียวนะคะ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ NAMO วังน้ำเขียวด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ